สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้เราพามาที่จังหวัด Ayutthaya ค่ะ เมืองกรุงเก่าแห่งนี้นะคะ มีเกจิดังหลายๆท่านเลยค่ะ และท่านนี้เนี่ย ส้มคิดว่าเพื่อนๆต้องรู้จักแน่นอนค่ะ ก็คือมาสักการะหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาวจังหวัด Ayutthaya นะคะ ต้องบอกว่าวัดพระขาวเนี่ยเรามาหลายครั้งมากๆนะคะ ตั้งแต่วัดเนี่ยยังไม่มีสิ่งก่อสร้างเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยสมัยแรกๆที่เรามาเนี่ยเราก็จะตื่นตาตื่นใจไปกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี เรือนไม้ที่ว่าวิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งในเรือนไม้เนี่ยนะคะ ก็มีจิตรกรรมลายรดน้ำสวยๆที่หาชมได้ยากมากๆค่ะ แต่วันนี้นะคะที่เราเอาภาพมาให้ชมเนี่ยเป็นการมาครั้งล่าสุดเนาะ ก็จะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นมากมายเลยค่ะ ดูสิคะว่าแบบมีอาคารหลังอื่นๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ เรียกกันว่าเดินกันไม่ทั่วเลยค่ะ แต่วันนี้ภารกิจนะคะก็คือต้องมาไหว้พระขาวให้ได้ค่ะ หลังจากที่เรามาเนี่ยแล้วเราก็ไหว้ สักการะแต่หลวงปู่ทิมเนาะ และเดี๋ยวเราจะพาไปชมพระขาวนะคะ พระขาวที่วัดพระขาวนะคะ ซึ่งจะเป็นองค์เล็กนะคะที่อยู่ใน ต้องบอกว่า เป็นองค์เล็กที่ อยู่ในเหมือนกับเป็นไม้บนศาลาไม้นะคะ ก็คือองค์นี้ค่ะ ก็ถือได้ว่าครั้งนี้นะคะ เราประสบความสำเร็จนะคะ ได้มาไหว้พระขาวจริงๆกับเขาสักทีหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะวัดสวยแล้วก็อลังการอย่างที่บอก มีที่จอดรถใหญ่โตกว้างขวางนะคะ ใครมาเนี่ยก็สามารถกลับได้นะคะ แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบาย ก็อยู่ที่แถวบางบาน Ayutthaya นะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่ามีเรือนต่างๆที่สวยสดงดงามมากๆเลย แล้วก็ มีสิ่งที่ให้เราเดินชมได้มากมายเลยค่ะ และที่สำคัญจังหวัด Ayutthaya ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆสามารถแวะไปสักการะแบบไปเช้าเย็นกลับได้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาชมเองนะคะ จะยิ่งเห็นว่าสวยงามแล้วก็ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายด้วยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระประธานในอุโบสถนะคะ จิตรกรรมฝาผนังก็ยังสวยสดงดงามค่ะ นำมาให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ ภารกิจนี้นะคะก็เรียบร้อยลงไปค่ะ เราได้ไปไหว้พระขาว องค์จริงกันแล้วนะคะ อันนี้คือพระประธานนะคะ ก่อนจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ